ทางงึดทางงึด
เนี่ยนี่
ไอ้ชี้ยลงที่เดียวกันหมดเลย
แล้วเราจะปล่อยให้มันฟาร์มของดีไป
เออกูสั่งรองเท้าได้แล้ว
อ่ะฮะ อะไรเนี่ยเฮ้ยเร็วเกินยี่ห้ออะไรเนี่ยของอะไรเนี่ยทำอะไรไป
ไนกี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไนกี้ก็ไม่
สั่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ครับ
ปุ๊บแม่งได้ปั๊บเลย
เฮ้ย
เฮ้ยถึงเลยเหรอเร็วเกิน
เออปลั๊กเออปลั๊กไฟกูอะ
เฮ้ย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 
เพราะไฟมึงก็เกิน
เฮ้ยต้องช่วยเจมส์ดีกว่า
เราไป
มา ก็แตกก็แตก
ก่อแตก
สวย
หมด
เฮ้ยเสียงอะไรดังเชี่ยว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 
เชื่อแล้วไอตี้คอนเทนเมนต์อะ
หมดอันนี้ละ ไม่รู้น่าจะไอ้ตี้นี้เนี่ยวาวแล้วชิดแล้วชิดกูชิดกูชิดกู
ถ้ามันมาก็ยิงเลย ถ้ามันมาก็ยิงเลย
ขอฟ้าตัวนึง ก่อขาวเจ็บ
ก็แตกก็แตกก็แตกก็ขาวแตกดาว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 
เฮ้ย
ไอ้วนหิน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 เนื้อเนื้อเนื้อไหนหลังเข้าไหนนั่นสุดท้าย
เฮ้ย
ไหนฟินิกซ์เพื่อนเดี๋ยวกูดูให้กูดูให้
เอ้า เอ้า อืมอืมเอาตีนไปแดกอือหืออร่อย อืมดีใจ
อีกตัวหนึ่งไอ้ไหนมันมีอีกตัวหนึ่ง finish อีกตัวหนึ่ง
อีกตัว
มาห้ากู
finish อีกตัวหนึ่ง
นึงมันโดนชุบปะ
เสียเปรียบ
ใช่ที่โดนชุบปะ
เฮ้ย อาชุบ
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งที่ล้มมาไปไหนแล้ววะ
โอเค
อ๋อไอ้ไหน finish เปล่าหรือไอ้ทวิตวะ
มามา
เฮ้ยเนื้อนี่วะ
เฮ้ยบะไอหุ่นยนต์จะล็อกเพื่อน
ไอ้เชี่ย ไอ้ บัตรเฮาไอ้บัตรเฮาเนื้อไอ้ไหน
เออ
ไอ้บัตรเฮาเนื้อ ไอ้บัตรกูทวิตไม่เป็นไร เฮ้ยโดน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 
มันวิ่งไล่จับกันแล้ว
ไอ้ทวิตระวังซ้ายนะเว้ยกูรู้สึกว่าซ้ายก็เสียวเหมือนกัน headshot เวท headshot เวท headshot ไอ้เชี่ยตรงกูไอ้นั้นระวังระวังแถวกูเลย เกาะม่วง ไอ้ตัวอยากรู้อยากเห็นน่ะ
เปลี่ยนปืนเลยเหรอ มา
ไปหลังชาร์จกู
กำลังไปกูกำลังไป
ช่วยหน่อย
โอ้ ต่อไป ทั้งหมดเจ็บ
ไหนไหนไหนกูอยู่กับชีวิต
สบาย
เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วงเกาะแดง
ไม่เหมือนเราอยู่ตรงกลางเลย
เฮ้ยตรงนี้ก็แตก
เล่นตรงกูได้นะ
เดี๋ยวนะกูเปลี่ยนปืนแป๊บเพื่อน
ทำไงดีวะ กูจะพาย้ายอ่ะกูจะพาย้ายอ่ะแต่ไปไหนดีวะไอ้พวกนั้นยังครบอยู่นะ ไอ้ที่กูยัง กำลังไป
ไปเอาเวทป่ะไม่ทันเลย
อ๋อ
ไปเพื่อน
โดนนะ โดนแล้วก็กูแตกนึง
ช็อต
กิบบี้เจ็บ
กูหิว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 
เฮ้ย
เจ็บสอง
โอ้ โอ้ย
เอ้ยเข้าข้างในก่อนปะ
โอ้โห อัน แล้วมีคนวิ่งมา ขอชีวิตเจอ
ไอ้เหี้ย
โอเคเอ้ย
มันมีอีกตี้อ่ะไอเวนใช่ไหม ไอสัตว์เอ้ยขอโทษว่ะ กี่คนกี่คน
สองสอง กูโดนระเบิดวะ แล้วก็โดนวิ่งมาชาร์จ
ไอ้เหี้ยเออกูลืมบอก ว่าตอนกูโดนเนี่ยแต่กูกด
กดอะไร
อะไรนะ
จะลงกี่โมง
เดี๋ยวตอนนี้เสร็จก็ได้
โดน
เฮ้ยหาตีวะ
บูม เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
เฮีย
แต่
ถ้ากูฝึกมาดีกว่านี้นะ What นี่เดี๋ยวคนรักกูเหรอ
กูตรงกลาง อยู่ตรงนี้แหละ ชิล เฮ้ย เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอ้า
แล้วก็อะไรปลาก่อนแล้วเยอะกว่าเว้ยอย่าไปกลัวเปลี่ยนแม็ก
อ่า
สวย
กระสุนจะหมดวะ เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยรอดรอดไอ้หนุ่ม
โอเคโอเค
เราอยู่ตรงนี้นิ่มๆเลยเนี่ย บนหัว เออล้มหนึ่ง
ไอ้เชี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้สกาย เราได้ขึ้นตรงนี้ใหม่ไหน
เอ้ย ปกติชินแล้ว
เชี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ย
เอ้ย
โน้
ชินชินเฉยว่ะ
เมื่อกี้เราลงไหนวะเราถึงรอด
เอ้ย อย่ามาโยนให้กู ออกไป
<laughs> ว่าตรงนี้ว่าไงวะไหน
ตัวเด็กบ้านเกิด
บ้าน
หลังที่สาม หลังที่สามแล้วไอ้เหี้ย
บ้านเกิดหลังที่สาม
เฮ้ยชาเลเฟ่ สวย บอกแล้วกูเล่นชาเลเฟ่เมื่อไหร่ที่มีกด
ไอ้เชี่ย
ไหวปะ ไหวแล้วกูว่าแล้ว
ไหว <laughs> แม่งกูได้โฮโลมาไง
นี่
มันอยู่เหลี่ยมบนนี่หว่า ไอ้ที่มันตื่นขึ้นมานี่หว่า จริงด้วย
นี่
ตอนแรกกูยิงมันล้มไป
ผมอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยเพื่อน
มันหนีแล้วว่ะ ไม่ใช่เสียเปรียบ
เนี่ยข้างบนตัวหนึ่ง
ไหน เอ้าไอ้เชี่ยกูขึ้นมา นายตัวท้าย
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
สวยเฮ้ยไอ้เชี่ยคนละตัวนี่หว่า มากระลอง ตกใจ กระโดดเจอมึงหลังเข้า กดเอ็มไว้พอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สวยเก็บกองเก็บกองเก็บกองก่อนเก็บกองก่อนเดี๋ยวค่อยชุบ
โอ้โห รอดรอดรอด
จะมีคนมาแน่นอนจะมีคนมาแน่นอน
โอ้โหสวยดิถ้ากูไม่ยิงมันจะถึงเมื่อไหร่วะแก
มีคนมาบินมา มาแล้ว
เฮ้ย
อันนั้นระเบิดระวังระเบิด
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยระเบิดหืมตรงหน้าระวัง เฮ้ยพี่เหรอ
ทีเดียวทีเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย drop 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 ลงมา ถ้าไม่ไหว drop ถ้าไม่ไหว drop
หืมสวย
ก็แตก
เป็นมือนะ
ไม่รีบไม่รีบ
ของสีแกนเจอกูด้วย
ไหนขอกดยาแป๊บไปไหนกดยาแป๊บ
ได้
จะตายป่ะตัวนั้นอ่ะ มันชุบไปไหน ข้างบนบนหัวบนหัวเข้าบ้าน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 
โอ้ โห
มันหนีมันหนีไปไป กดยากดยากูเฝ้าประตูนี้ให้ อยู่ตรงกำแพงอ่ะ
ลงรถ จะตายจะตายเอ้
สวยสวย
ยมาดิครับ ลากเมาส์เหรอครับนั้น
ดู กูช่วยเพื่อนกัน
คนดูเห็นปะไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
คิดว่าไงวะผมว่าผมเป็น pro player ได้ปะ
ไอ้เชี่ย
อืม ผมว่าผมจะกลับไปแข่ง
เฮ้ยอย่ายอมแพ้นะจงอย่ายอมแพ้แล้ว
ทีมทีมทีมชื่อทีมแบบส้นตีนมาก
<laughs> ไอ้ไหนเดจาวูอ่ะมันทีวายเราอีกแล้วอ่ะ
เอาดิมึงวิ่งได้กูก็วิ่งสิบ
สวยสวย
เออ
มา
KFC ไอ้สัตว์กลับไปกินที่บ้านไป
อุด ยูอีเต่าอ่ะยูอีเต่าอ่ะ
ไปนั่งกิน ยู ยูที่เต่ายูอีดาคือ
อีทาจิคุง
Where are you going? Where are you going? ยูอีดาคือ
ไปปะทันปะ
เนี่ย
มันเดินมาทันปะ
ไม่รู้อ่ะไม่เห็น ทำมั้ง
กอม่วง
เอาละ
ดาวตัว
สวย ดาวสองไป เอ้ยดาวสามว่ะ
ทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
โอ้
อีกทีหนึ่งหนี
easy bit easy baby
เฮ้ยเชี่ยเพื่อนเรากดนั่นไปไหนอะ
ข้างหลังหลุดมึงหลุดแล้ว
ไม่รู้มันชาร์จหรือเปล่าอะมองไม่เห็น
มันชาร์จมันชาร์จ
เฮ้ยเวนเอ้ยยิงไม่โดน นั่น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 
ไอเจมจะล้มไอเจมจะล้ม ล้มตัวหนึ่งเพื่อน เฮ้ยกูกลับนะ
ตรงนี้ไหน
เฮ้ยที่มา
หมอไหนใช่หมอปะ
ใช่หมอเบส เฮ้ยมันจะอีกที่หนึ่งร้านมา จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกัน
หาไลท์ก่อน
เฮ้ย เกม
ครับ อ๋อ
ตายครับ
อยู่โซนนี้กันอยู่โซนนี้ก่อนก็ได้ขึ้นไปเหยียบบนนี้ไม่ได้นี่หว่า ไปไหน
เฮ้ยมาตรงนี้แล้ว
หลังเข้าไอ้ไหนหลังเข้าหลังเข้ากูหลังเข้ากู
โอ้ ใช่หลังเข้า
ทุย
เฮ้ย
บายบาย เก็ตตะบายเฮ้ยไหนที่ไหนที่นึงไหนที่นึง โอเคโอเคกูอยู่โดมมึงกูอยู่โดมมึงกูอยู่โดมมึง ที่ท้าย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 
ใช่อยู่ตรงนี้ตัวนึง
ระเบิดใครอะ
เอ้า
ดาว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 
เฮ้ย
ยิงมันดิ ว้าว
โอ้โห ไอ้เหี้ย เราแพ้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนไอ้สัตว์
มึงยิง <laughs> กูว่าแล้วมึงก็ยิงไม่โดนไอ้ยังแม่งใกล้มากอ่ะ
เออมันแบบมันเหมือนมันใกล้ไปวะไอ้เหี้ย
<laughs>
ถ้าพอยิงแบบไม่ซูมแล้วมันไม่โดน อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีละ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  ไอ้ใช่มันอยู่กูอยู่ที่ต่ำกว่ามันได้ไงแล้วก็ ไอ้แค่แต่แบบมึงอ่ะ จุ๊บจุ๊บมาเลยอ่ะบอกกันได้แค่นั้นแหละ
ใกล้จัดอะ